นี่ เซเว่นหนึ่งสอง โอเคสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปทำใบขับขี่กันนะคะ เห็นเราอยู่ในรถแบบนี้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาคันนี้ไปต่อใบขับขี่นะ เราไปต่อใบขับขี่มอเตอร์ไซค์กันค่ะทุกคน เป็นสองปี จากสองปีเป็นห้าปีนะทุกคนนะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะทุกคนเราก็จะมีจองคิว จองคิวเนี่ยจะเป็นจองในโทรศัพท์ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู
ก่อนอื่นให้เข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหาคำว่าจองคิวใบขับขี่นะทุกคน แล้วก็เข้าไปเว็บไซต์ ดี แอล ที แล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะ หลังจากนั้นก็เลือกเขตที่เราอยู่อย่างของเราเป็นชุมแพ แล้วก็เขียนว่าชุมแพนะทุกคน แล้วก็เลือกไปที่งานใบอนุญาต ต่อด้วยใบอนุญาตขับรถส่งบุคคล ต่ออายุใบอนุญาตขับรถ แล้วก็เลือกเป็นจักรยานยนต์ แล้วก็เราก็เขียนวันที่หมดอายุในใบขับขี่เราอะ อย่างของเรายกตัวอย่างเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหน้า แล้วก็ของปีนี้ ต่อไปให้มาหาคำว่า สอง ปีเป็นหนึ่ง เป็น ห้า ปีนะทุกคน เลือกแบบ สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะ แล้วเขาจะบอกว่าวันไหนเข้าใช้บริการได้ สีเขียวเนี่ยคือเข้าใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วเขาจะนัดคิวไว้ตอนบ่ายให้เราไปก่อนเวลาสัก ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เนี่ย ทำการยืนยันการจองไป แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอกันด้วยนะทุกคน
แล้วก็ มีบัตรประชาชน ใบรับรองแพทย์ แล้วก็ ใบขับขี่อันเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป หาคลินิก วันนี้ขอเข้าคลินิกเพราะว่า ถ้าไปรอโรงพยาบาลมันจะนานนิดนึงนะนะ <laughs> เพราะว่าคนเยอะทั้งโรงพยาบาลภูผาม่านแล้วก็ตัวโรงพยาบาลชุมแพเองด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกไปที่คลินิกตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าอ่ะคลินิกคนน้อย แต่ถ้าตอนเย็นอ่ะคนเยอะจริงๆ โอเคค่ะทุกคนไปเจอกันที่คลินิก บาย
ไม่รู้จะ
ทุกคน ได้มาแล้ว ไปซื้อรองเท้ากัน
แบบใส่เล่นด้วยอ่ะพี่ว่าแบบนี้ก็น่ารัก
อืม
จ้ะ
อืมน่ารักนะ
อ๋อข้างในนี่ซ่อนข้างในลูกนี่ แบบนี้แบบเหมือนหัวเตารีดเลยแบบนี้ก็ทนนะ
อืมอืม อัน
มันก็ได้อยู่นี่มันอย่างน้อยมันก็ไม่ต่ำมากหรอก
สวยอยู่นะ
ครึ่งเซน ค่าโควิดค่าโควิด
ขออนุญาตนะจ๊ะ
你听听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落
อืม เฮ้ยน่ารัก
อ่าชอบสีไหนอันนี้รุ่นเดียวกัน
一瞬间
อ่ะอันนี้จะสูงกว่านิดนึง
เนี่ย อืมชอบไหม
ชอบ
ข่าวสร้าง ผู้อื่นเพิ่นสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบเก้าเห็นบ่นี่เต็มกันอยู่นี่
อืมหนูอ้วนอ่ะ
อันนี้เท่ากันไหมพี่ ร้อยเท่าไหร่นะคะ ร้อยเก้าเก้า เนี่ยเขาได้กระเป๋าสีอันนี้มาเรียบร้อย นี่เข้ากับกระเป๋าเลย สวยแล้ว สวย ชอบไหมหรือชอบสีดำมากกว่า
อืม ชอบทุกสี
เอาได้อยู่เดือนละเดือนละคู่สองเดือนคู่
เอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าสั่งกระเป๋ามา
อ๋อ
เอารองเท้าลูกสาวอ่ะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยบาร์บี้
นี่นี่มาตรงนี้
นี่
นี่
รองเท้าลูกสาวรองเท้า
โตขึ้นมาหน่อยใส่ไซส์นี้น่าจะสวย
รองเท้า
แต่อัน
อะไรไป
ใจ อย่างไรไม่รู้แต่ฉัน อยู่แค่ข้างเธอ
อะไรเหรอ อะไรเนาะ อ่า
เข้าเข้าไปเป๊ะเลยอ่ะไม่เห็นหน้าเธอหรอก
มือมือ ลบเลยลบเลย
ไม่เห็นหน้าเธอแต่ว่าได้ยินเสียงฉัน
ติดเสียงเสียงลิขสิทธิ์ เสียงลิขสิทธิ์แน่ๆ ไม่ก็หลบลิขสิทธิ์มีแค่สองอย่าง
มาทุกคน นี่ถ่ายเมื่อกี้นะ ก็คือฉันน่ะเดินหารองเท้าเว้ย แล้วตอนแรกถูกใจสีดำ แต่ร้านพี่ผู้ชายอ่ะที่ ฉันลืมถ่ายฉันลืมถ่ายจุดอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวาดให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะนี่เป็นคู่อย่างนี้นะคน เป็นอย่างนี้แล้วฉันเพิ่งนึกได้ว่าใส่อันเนี้ยแล้วมันเพิ่งซื้อมาใหม่มันจะกัดเท้าเว้ยเพราะฉะนั้นฉันเลยซื้ออันนี้มา
ไม่ใช่แกต้องแกต้องซื้ออันนั้นดิ
ปะ
แผ่นรองกัดเท้าซื้อถุงเท้าทำแป้อะไร
เขาเคยซื้อแผ่นรองกัดเท้าแล้วมันไม่โอเคอ่ะ
อ่ะฮะ
มันหลุดอ่ะเธอติดแล้วแบบใส่ไปได้ประมาณสามสิบนาทีแล้วมันก็ลอกหมดเลย กัดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันที่ดีที่สุดเท่าที่ฉัน เคยทดลองมาก็คือเป็นถุงเท้า แต่ว่าตอนนี้คือตอนแรกอะอยากได้แบบนี้เว้ยอยากได้แบบนี้แต่มันไม่มีมันมีแต่แบบนี้เพราะฉะนั้นใส่แบบนี้ไปก่อนอย่า แล้วก็ เอ้ย ฉันลืมเอามาโชว์มะพร้าว ฉันไปเจอมาอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
แกโชว์ได้ถุงกับไม้ฉัน
ทิ้งแล้ว
มาแล้วนั่นไงถุงกับไม้ จะมาทิ้งทิ้งไว้ข้างรถไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
ยางแตกค่ะ
ทุกคนมันห้าบาทเว้ยถุงเล็กๆนึงแล้ววันแบบ พอดีพอดีสำหรับจานกินหมดคนเดียวอร่อยมาก หวานไม่ค่อยขึ้นด้วย
หวานยังไม่รู้ตัวยังไม่น่ารัก
โอเคทุกคน นี่เราได้ใบรับรองมาแล้ว รองเท้าเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปที่ว่าการกัน
เดี๋ยว เอาวิดีโอไปก่อน เออสาม
เหลือเท่านี้แหละน้ำส้ม รีบมานะ อืม ใบขับขี่แต่ว่าอันนี้เป็นใบเสร็จนะทุกคนมันเป็นค่าใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล อ่าสองร้อยห้าสิบบาทส่วนค่าคำขอห้าบาทนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากได้ปลอกปลอกไอเขาเรียกอะไรนะใบขับขี่เป็นบัตรอ่ะห้าไอ
ซองซอง
ซองซองสิบบาททุกคน ซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนมันสนุกมากเลยอ่ะมีทดสอบสามอย่างมั้งสามอย่างแหละเพราะว่ามีทดสอบสายตาแบบเป็นแบบจี้สีสามสีแล้วก็มีไอเหยียบเบรกอ่ะเหยียบเบรกข้างขวาเฮ้ยสนุกอันนั้นสนุกรอรอสีแดงขึ้นแล้วก็เหยียบเบรกอ่ะหนูได้ศูนย์จุดห้าเก้าวิอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย แล้วก็ไอทดสอบแบบอันเนี้ยมันมันจะมีแท่งสองแท่งอ่ะแบบ
ไฟ
หรือมันไม่มันไม่เป็นไฟมันเป็นระยะแบบวัดระยะแบบเอ้ยมันเท่ากันกับอันนั้นไหมมีปุ่มแบบให้กดไปหน้าไปหลังแล้วก็กดส่งคำตอบอะไรเงี้ยสนุกมากทุกคนตอนเข้าไปอาจจะเต้นตึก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 ตอนเข้าไปอ่ะมีประมาณห้าหกคนนี่แหละแล้วพอหันมาทีตอนที่พี่พนักงานเข้ามามีเยอะมากเต็มห้องเลยคนน่ะพอนับดูประมาณสิบหกคนได้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะโอเคเรามีเพื่อนแล้วถึงเราตอบผิดไปแล้วก็มีเพื่อน
ระยะ
เพราะฉะนั้นก็หาเกรงนิดนึงระหว่างรอพี่พนักงานก็อ่านนิยายอ่านอะไรไปก็ไม่ค่อยเก่งละไอพี่ถามอะไรนะไอตอนนั้นอะ
ใส่แว่นไหม
ใส่แว่นไหมไม่รู้ค่ะไม่ได้ถาม
แล้วพวกเธออ่ะพวกเธอที่ที่ใส่ที่ที่ไม่ใส่แว่นกันอ่ะ
แต่ว่าไม่เห็นใครใส่แว่นนะ ใส่แว่นตอนนี้อัน เออ
ไอ้วัดระยะพวกเธอเห็นอะไรกันหรอ
อ่ะ เป็นแท่ง
เป็นทางไฟ พวกเธอจะรู้ได้ไงว่ามันเท่ากันอ่ะ
หนูหนูสังเกตจากข้างล่างอะถ้าเราถ้าเราแบบทำหน้าอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมชะเง้อขึ้นมานิดนึงอะมันจะเห็นเป็นขีดขีดเลยเว้ยเรามันจะมีแท่งไฟอยู่ฝั่งนี้แล้วมันจะมีแบบตรงกับขีดสักขีดนึงอะไม่มันจะสามสี่เส้นอะประมาณนั้นแหละแล้วก็กะระยะให้แท่งมาอยู่ประมาณนั้นแล้วก็กดส่งก็ก็ผ่านค่ะ เออมันมีเทคนิคอยู่นะถ้าสายตาดี
ฉันไม่เห็นผ่านฉันเห็นว่าไฟสองดวงอ่ะ
มันมันไม่มีไฟ ประเด็นคือมันไม่มีไฟ
มันเป็นแท่งเทียนไง
ใช่มันไม่มีไฟ
สว่างอยู่แค่สองดวงอ่ะแล้วถึงมันจะเลื่อนไปเลื่อนมามันมันก็คือไฟสองดวงป่ะ
มัน
ก็คือแท่งสีขาวๆสองอันป่ะแล้วมันจะ
เออมันเป็นแท่งเหล็กสีมันเป็น
มันต่างกันตรงไหนวะ
แท่งเหล็กแบบสองอันที่โดนฉายไฟจากข้างบนอ่ะ <laughs> มันต่างกันตรงเงาอ่ะเธอเธอต้องสังเกตเอาเอาละค่ะทุกทุกคนเรามาแชร์ประสบการณ์เท่านี้แหละ ตอบเลยว่าตื่นเต้นมากมาก่อนเวลาชั่วโมงหนึ่ง พี่พนักงานบอกว่าเดี๋ยวเที่ยงห้าสิบ ค่อยเริ่ม
ให้กูกินข้าวก็อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราก็มาก่อนเวลางั้นเดี๋ยวเราไปหาของกินก่อนงั้น vlog วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย